แต่เรารู้ถึงความจริงใจของเขาไง แล้วเขาตั้งใจทำหลายๆอย่าง เราก็ดีใจไปด้วย สวัสดีคุณพ่อคุณพ่อเนาะคุณพ่อลีโอ สวัสดีครับ ป้าปุ๊ฉายายายปากแดงขอบคุณมากครับ ครับผมคุณพี่ดาครับ เจ้าแสบมาแล้วแล้วคุณพ่อกำลังไปล้างรถอยู่ครับครับครับคุณพ่อสอนลูกดีมากครับขอบคุณมากครับ ผมก็สอนตามประสบการณ์ของเรานะครับ มอลลี่ข้างหลังนะครับครับมอลลี่ของน้องลีโอครับ ของน้องลีโอลูกแพรรี่ซื้อมาให้น้องลีโอครับอยู่ด้านหลังครับ พ่อมาไลฟ์บ่อยๆนะครับพี่สรัญญาครับ ผมวันไหนว่างๆงานก็จะมานั่งไลฟ์นั่งเล่นแก้เหงาแก้เครียดได้ครับผมเพื่อเป็นการรอลูกกลับมาอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามารับชม เข้ามาคุยกันครับ ไม่ได้ไปเลยครับ ช่วงนี้ครับ อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ไปกาฬสินธุ์เลยครับ ช่วงนี้ครับขึ้นอะไรครับผม รีวิวห้องน้องหน่อยครับโอ้ใหญ่เลยครับน้องยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องครับเดี๋ยวน้องมาวีนพ่ออีกครับ แค่แอบมาไลฟ์ห้องเดี๋ยวก็โวยพ่ออีกคุณชาบุรีขอบคุณคุณพ่อน้องลีโอที่รักไพลี่ครับผม ขอบคุณคนจันทบุรีมากเลยมากเหมือนกันครับ ที่ส่งคนดีๆมาให้น้องลีโอครับผม สวัสดีครับโมจิสวัสดีครับ นกนกทวิตตี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับเพิ่งติดตามมีอะไรคุยทักทายกันได้นะครับ พ่อทำหล่อมากพูดสุภาพด้วยนะครับ ผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำอ๋อครับขอบคุณมากครับที่ชมครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ หลังเดียวครับหลังเดียวที่น้องลีโอไลฟ์กับลูกแพรรี่ครับเพราะว่าเขาจะไปไลฟ์หลังบ้านกัน อันนี้ในห้องน้องลีโอห้องพ่อก็อยู่ห้องเมื่อกี้แต่ไฟมันไม่สว่างครับ อากาศเย็นครับอากาศเย็นช่วงกลางคืนครับผม <laughs> ลีโอเลยครับแอบไปไลฟ์ห้องพ่อใช่ไหมครับพ่อจิตใจดีมากขอบคุณมากครับ เราจะจิตใจร้ายไปทำไมครับผม สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับคุณปอนครับ ห้องสวยมากขอบคุณมากครับพี่กังฟูครับครับ ขอจอขายและดีรักพ่อแล้วค่ะพูดเพราะมากขอบคุณมากครับ รักได้รักเลยนะครับ ไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันครับ พูดเพราะน่ารักค่ะขอบคุณมากครับ คุณนุ่นเนตรครับ คุณพ่อน่ารักมากค่ะขอบคุณมากครับพี่วัชรีขอบคุณมากครับไลฟ์แล้วเหมือนมีเพื่อนคุยใช่ครับไลฟ์แล้วเหมือนเพื่อนมีเพื่อนคุยแก้เหงาแก้คลายเครียดได้เหมือนกันครับ หลังจากที่เราเสร็จจากตรงอื่นแล้วอะไรเงี้ยและคุณพ่อน่ารักขอบคุณมากครับ คุณไกรครับ ผม ติดตามทั้งครอบครัวขอบคุณมากครับ ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยไปสนับสนุนน้องลีโอนะครับกับลูกเพลลี่นะครับ ช่วยกันสั่งสินค้าหน่อยกาแฟคอลลาเจนปลาช่วยสนับสนุนน้องน้องๆ แล้วก็ลูกเพลลี่ด้วยนะครับ ผมช่วยกันสนับสนุนครับ ติดตามค่ะ คุณพี่อนุสาขอบ ทุกวันขอบคุณมากครับ ติดตามตลอดขอบคุณมากครับผม คุณพ่อน่ารักมากขอบคุณมากครับคุณพี่รัตดาวันครับ ขอบคุณมากนะครับ มีโอกาสพ่อมาเที่ยวจันทบุรีครับ เคยไปอยู่ครับจันทบุรี คุณพ่อหน้าคล้ายไทยธนาวุฒิขอบคุณมากครับคุณปอนครับ ก็มีคนพูดอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าคล้ายยังไง น้องลีโอไปล้างรถครับพี่ปูเป้ครับ ยังไม่กลับมาครับ คุณพ่อพูดน่ารักขอบคุณมากครับครับครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาคุยแก้เครียดแก้เหงาได้เลยเหมือนกันนะครับ แล้วลูกเพลลี่กินข้าวหรือยังครับลูกแวะกรุงเทพก่อน แล้วเมื่อไหร่จะถึงจันทบุรีครับเนี่ย พ่อคะน้องเก้นมาค่ะ ไหนลูกน้องเก้นอยู่ไหนลูก กินข้าวยังลูกน้องเก้น เร็วนะครับเหมือนพ่อขอบคุณมากครับ พี่พรทิพย์ครับค้าจริงๆกาไทยธนาวุฒิอ๋อครับผมเรโอหล่อได้พ่ออ๋อเรโอเขาหล่อเขาอยู่แล้วครับ พ่อไม่หล่อครับ <laughs> เร็วเลยพ่อน้องโชคดีมากครับมีคุณพ่อรักคุณแม่น่ารักขอบคุณมากครับ แล้วก็เลี้ยงเขาด้วยความเข้าใจครับ ไหนน้องเก้นมาไปอยู่ไหนแล้วลูก กินข้าวยังลูกอ่านหนังสือทำการบ้านเสร็จยัง มีงานติดกันพี่ใช่ครับใช่ครับ น่าจะไปธุระต่างจังหวัดมีงานนะครับผมน่าจะไปมีงาน เลยยังไม่น่าจะได้มีเวลาไลฟ์อะครับผม คุณพ่อพูดเก่งมากเลยขอบคุณมากครับพ่อก็พูดตามปกติครับพูดจากใจจริงทุกข้อเลยครับทุกคำเลยครับ ไม่ได้อ่านสคริปต์หรือไม่ได้อะไรอะ ไม่ได้เสแสร้งอะครับพูดจากใจจริงเลยพ่อกับเลโอยิ้มเหมือนกันเลยครับ น้องเลโอจะยิ้มแบบเขินๆในอาใช่ไหม แล้วเป็นไงบ้างครับทุกคนทานข้าวกันหรือยังครับ วันนี้เป็นไงบ้างแถวไหนหนาวบ้างครับหนาวกันไหมครับอยู่แถวไหนกันบ้างครับเนี่ย แต่ทางบ้านพ่อหนาวมากครับตอนเย็นๆน้องเลโอน่ารักเหมือนพ่อหน้าคล้ายกันมากขอบคุณมากครับผม เลโอและพูดคล้ายพ่อเลยครับผมทานแล้วค่ะครับผมทานกับอะไรกันครับอร่อยไหมครับทานเยอะๆนะครับ ทานเยอะๆจะได้กินอิ่มนอนหลับ ระยองก็หนาวละอ๋อใช่ครับระยองใกล้กัน ลำพูนหนาวค่ะอุ้ยลำพูนแถวเหนือหนาวอยู่แล้วครับ ทานหมูปิ้ง10ไม้เหนียว2พอไหมครับต้องเหนียว4ดีครับถึงจะได้อิ่มครับ จันทบุรีจันทบุรีหนาวจันทบุรีป่ายางเยอะใช่ไหมครับอากาศเลยค่อนข้างหนาว พะเยาเหนือหนาวอยู่แล้วครับ อยู่กาฬสินธุ์พ่อหนาวแล้วครับแถวเหนือแถว ทางโซนอีสานค่อนข้างจะหนาว พอสมควรครับ น้องลีโอไปล้างรถครับล้างรถกับเพื่อนครับ เดี๋ยวคงจะเข้ามาแล้วครับเมื่อกี้เห็นโทรหาพ่ออยู่แต่พ่อไม่ได้รับพ่อติดไลฟ์อยู่เลยไม่ได้ไอ้นี่ ครับ นี่อำเภอสำเปาใช่ครับปลาของลูกเพลลี่อร่อยมากครับ สดอร่อยมีคุณภาพครับ แถวบ้านก็ยังสั่งมาทานกันเลยครับ ญี่ปุ่นหนาวแล้วค่ะเมื่อวานหิมะตกนิดหน่อยอ๋ออยู่ญี่ปุ่นเหรอครับผม เป็นไงบ้างครับไม่คิดถึงประเทศไทยเลยครับเมื่อไหร่กลับครับ คุณพ่อน่ารักอ่านทุกเม้นต์เลยครับผมจะอ่านทันจะอ่านทุกเม้นต์ครับเพราะคอมเมนต์คือกำลังใจของพ่อนะครับ คนดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับทานให้อร่อยนะครับ ทานเยอะๆนะครับ ราชบุรีหนาวแล้วค่ะครับ หนาวเป็นบางเวลาช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับแถวที่พ่ออยู่ครับ ครับ เหนียวสี่หนูคงหลับแล้วครับ ครับกินเยอะๆก็จะได้หลับไงครับผมจะได้หลับสบายๆดาดาติดตามแล้วค่ะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับ น่าสงสารคุณพ่ออ่านทุกเมนเลยครับยินดีอ่านทุกเมนครับถ้าอ่านทันนะครับ เพราะทุกเมนก็คือกำลังใจครับผมน้องลีโอไปล้างรถกับเพื่อนครับยังไม่มาครับ ครับผม ก็อย่าลืมอาบน้ำทานข้าวกันด้วยนะครับเย็นแล้วอย่าอาบน้ำเย็นกันนะเดี๋ยวจะไม่สบายกันครับ อ่านเก่งมากค่ะขอบคุณมากครับเป็นบุญของคุณแพรรี่ที่ได้พ่อแฟนน่ารักครับขอบคุณมากครับลูกสะใภ้ก็น่ารักครับ ครับผม หน้านิ่งเหมือนลีโอเลยครับอ๋อนิ่งใช่ไหมครับ นิ่งยังไงครับ ครับ คืนนี้น้องนัดมาไหมมาครับไปล้างรถกับลีโอครับน้องนัดครับ นั่งดูพ่ออ่านเพลินเลยพ่อน่ารักค่ะขอบคุณมากครับคุณพ่อน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากครับ ครอบครัวน้องลีโอน่ารักทุกคนเลยขอบคุณมากนะครับพ่อมีเวลาไลฟ์บ่อยๆนะครับครับผมจะมีเวลาก็จะมานั่งเล่นนั่งไลฟ์กันนะครับผม ครับคุณพ่ออยู่แถวไหนครับพ่ออยู่แถวชลบุรีเนี่ยครับเพราะว่ามาไลฟ์บ่อยๆนะครับคุณพ่อครับผม ยิ้มหน่อยพี่เบียร์ ใครเอ่ยให้ยิ้ม พ่อทำงานPTTไหมครับอ๋อไม่ได้ทำงาน PTT ครับเสื้อเขาให้มาเลยใส่เขาหน่อยครับ <laughs> เสื้อใส่นิ่มสบายดีครับ พ่อเริ่มเก่งและอ่านเม้นทันแล้วครับผมอ่านแล้วก็ตาลายเหมือนกันครับ พี่มังคุดคุณพ่อน่ารักขอบคุณมากครับพี่ครับครับติดตามทางครอบครัวแล้วนะครับขอบคุณมากครับตุ๊กตาข้างหลังพ่อครับตุ๊กตาของน้องลีโอครับลูกเพลลี่ซื้อมาให้น้องลีโอครับผม ที่เขาช่วยไลฟ์และขายของได้ก็ถึงบอกไงว่าให้ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องลีโอกับ ลูกเพลลี่หน่อย จะได้เป็นกำลังใจหวังใจสำหรับเขาต่อไปครับ ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวคุณพ่อขอตัวขออนุญาตก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไปงานวันเกิดอานิดนึงครับพอดีเขาโทรตามมาหลายสายแล้วครับผม งั้นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคุยมาทักทายกันนะครับผม ทุกเม้นต์คือกำลังใจแล้วก็คือกำลังใจของพ่อได้ดีเลยครับผมที่มาทำให้คุยกันและไม่เหงาไม่อะไรเงี้ยครับผม ยังไงวันนี้คุณพ่อขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมทานข้าวอาบน้ำกันนะครับอากาศหนาวแล้วดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ รักทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ